ป้าแสงดาอายุเก้าสิบห้า เป็นคนไทยหรือ ทุกวันนี้นะออกกำลังกายออกรถจักรยานสองล้อห้าร้อยรอบแล้วก็ไปถอนหญ้า ตามในสวนนั่นแหละ มากินอาหารเสริมกินกล้วยใบหนึ่งกินไข่ใบหนึ่ง <laughs> พ่อแม่อยู่ สิบสองปันนา แล้วก็แม่แสงดามาเกิดตรงนี้ใหญ่ตรงนี้อายุสิบเจ็ด มาสร้างบ้านหลังนี้ ปั่นฝ้ายขายฝ้าย แล้วก็มาซื้อไม้มาทำบ้านตัวนี้อายุสิบเก้า ผู้ใหญ่ก็เอาแฟนมาให้มีลูกห้าคนตายคนหนึ่ง เหลือสี่คนที่หนึ่งอยู่บ้านตรงนี้คนที่สองอยู่กรุงเทพ คนที่สามอยู่ดอกคำใต้ คนที่สี่อยู่ลำปาง แม่แสงดาก็อยู่บ้านนี้คนเดียวขายของอยู่ตรงนี้ แม่แสงดาก็ปั่นฝ้ายขาย เดี๋ยวนี้แม่แสงดาเอาเย็บขายเนี่ย ในบ้านนี้ เดี๋ยวนี้แม่แสงดาก็อยู่อยู่บ้านนี้คนเดียว แล้วก็ลูกลูกอยู่กรุงเทพมาดูแล เขาก็มาทุกวันจ้ะเขาก็มาเยี่ยมบ้านมาดูว่ามาดูแม่แสงดาบ้าง <laughs> เจ็ดสิบแปดปีนอนคนเดียวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ทำเขาหมอเขาให้หยุดพักพักผ่อนอย่างเดียวต้อนรับแขกอย่างเดียวขายของอย่างเดียว ป้าก็ทำทอผ้าแล้วก็จ้างเขาเย็บมาไว้เนี่ยผ้าปั่นมือนะ ของที่เราทำไว้เดี๋ยวนี้แม่แสงดาก็มาเย็บเอามาเย็บหมดแหละจ้างเขาเย็บมาไว้หมวก กระเป๋าเขาเขาเอามาฝากขาย คนละอย่างละอย่าง
ครับสวัสดีครับผมเป็นลูกชายคนที่สองของแม่แสงดาชื่อพายัพสมฤทธิ์ ตอนนี้มาดูแลแม่อยู่สองเดือนเปลี่ยนกันสี่คนพี่น้องอะไรเปลี่ยนกันมาอยู่ กิจวัตรประจำวันก็ตื่นเช้ามาก็ต้มไข่ให้แม่กินแล้วก็ชงอาหารเสริมตื่นเช้ามาแกจะลงมาปั่นจักรยานก่อนแกก็ดาหญ้าต่อแล้วก็เสร็จแล้วก็เราก็รอให้แกขึ้นไป ขึ้นไปเพิ่งจะแกะไข่แกะอะไรเอาชงอาหารเสริมให้กินอย่างนั้นทุกเช้า งาดำบ้างอะไรเงี้ย ชงให้แก ทุกเช้า กลางวันก็แล้วแต่แกอยากกินอะไรบางครั้งก็ลูกหลานแถวเนี้ยมาถามก่อนว่าจะกินอะไรเขาก็ไปทำให้มากินส่วนมากเขาจะมาถ่ายรูปบ้าง แล้วก็มาเที่ยว เที่ยวดู ผ้าสินค้าอะไรพวกเนี้ย ก็ทุกวันแข็งแรงดี ก็ขอขอเชิญคนทั่วประเทศและทั่วโลกด้วยนะแล้วก็ถ้ามีอยู่ในแมทเดินในอะไรพวกนี้นะก็ขอเชิญมาเยี่ยมบ้าง เยี่ยมหาแม่บ้างอายุเก้าสิบห้าแล้วเนาะ ก็ มีโอกาสก็มาเที่ยวบ้างมาหาย่าหน่อยอายุจะได้ยืนร้อยยี่สิบอะไรเงี้ย เนาะ <laughs> ให้กำลังใจแก
ก็หือปินโตท้องก้องกันไหวเหลือกินเหลือใจเหลือไหวเหลือวางมาตั้งใจก็เหมือนติ้มสองมาตั้งฟ้าก็หือท้องติ้มสารับหือมันได้เงินหมื่นเตือนก็หือได้เงินแสนหือมันคำติ้มแกนหือมันแว่นติ้มมือกูเดียวจ้า ถูก